เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาสรุปนะครับหลังจากการใช้งานยาง Hyper Touring นะครับก็คือ Continental ContiRoadAttack4 ซึ่งยางตัวนี้เขาบอกว่าเป็นยางที่ออกแบบสำหรับรถ Touring โดยเฉพาะเลยนะติดอยู่ในรถ GS อยู่ในรถแพงๆเยอะแยะมากมายเลยครับแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาสจากร้าน29ไทยนะครับให้เอายางตัวเนี้ย มาติดตั้งกับเจ้า Versys 650 ตัวนี้ของผมนะครับ ส่วนอายุการใช้งานต้องบอกว่าตอนนี้ผมใช้นะครับยางหน้าเนี่ย1เส้นนะครับกับยางหลังตอนนี้คือเส้นที่2แล้วนะครับ feeling ระหว่างการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่ามันดีมากๆครับมันคือยางที่หนึบมากๆเลยเวลาที่เจอทางดำหรือว่าทาง ธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะครับแล้วก็เวลาที่เจอฝนนะครับตัวนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับผมเคยขับไปทางทีมอโบนะครับทางแม่ฮ่องสอนนะแม่เสลียงอะไรพวกนี้ครับก็คือวันนั้นฝนตกตลอดทางนะฮะตั้งแต่ บนเขาเลยจนถึงตาก ก็คือว่าลุยฝนตลอดยางตัวนี้ครับรีดน้ำได้ดีเลยนะรีดน้ำดีขับถนนดำหนึบมากเข้าโค้งคือหนึบมากโครงสร้างยางคือนิ่งจริงๆแล้วดูครับเนี่ยผมบรรทุกหนักขนาดนี้ฮะ อย่างเงี้ยทุกๆทริปนะครับเวลาออกทริปที่ไรเนี่ยก็คือปี๊บ3ใบของเต็มจัดเต็มทุกอย่างนะฮะทุกอย่างแน่นๆหมดเลยนะครับโครงสร้างยางตัวเนี้ยมันเอาอยู่นะครับมันทำให้รถได้นิ่งมากๆครับแล้วก็วันนี้นะครับมีคนถามว่าแล้วมันใช้ได้ประมาณกี่กิโลนะตัวนี้ก็บอกว่าผมเนื่องจากใช้งานหนักเนี่ยบรรทุกหนักแบบนี้นะครับแล้วก็ขับค่อนข้างเร็วด้วยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 14,000 ถึง 16,000 กิโลเมตรนะครับซึ่งผมว่ามันก็ไม่เลวนะสำหรับพฤติกรรมการใช้งานของผมตัวนี้นะมาดูยางดีกว่าครับอันนี้คือสุดท้ายแล้ววันนี้ผมจะได้เปลี่ยนยางในตัวเมืองเชียงใหม่ นะครับก่อนที่ จะไป กรุงเทพก่อนจะกลับกรุงเทพนะครับ นี่ อันนี้ถึงสะพานยางแล้วนะครับ อันนี้คือต้องเปลี่ยนละแต่สังเกตได้ว่านี่ครับถึงแม้ว่ายางตัวนี้นะครับจะถึงสะพานยางแล้วนะครับแต่ว่าเนี่ยครับแก้มยางเนี่ยยังนุ่มอยู่เลยนะครับ มันยึดเกาะได้ดีนะครับเข้าโค้งสบายมากนะครับ เนี่ย ก็ฝากไว้ครับสำหรับคนที่สนใจตัว Continental Road Attack 4 นะครับตัวนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคนที่เน้นทางดำนะครับลุยนิดหน่อยไม่ลุยมากครับตัวนี้ตอบโจทย์แน่ๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าคู่ต่อไปเนี่ยผมจะเปลี่ยนไปอะไรนะครับตอนนี้ใจเนี่ยไปทาง all terrain นะเพราะว่าอยากจะลุยให้มากขึ้นนะครับ ฝากด้วยครับ Conti Road Attack 4 ครับ